สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ก็วันนี้อย่างที่บอกว่าหลังจากผ่านคลิปรีวิวมะม่วงน้ำปลาหวานไปนะคะ ก็มีคนเหมือนจะเรียกร้องกันมา เรียกร้องเหรอ เรียกว่าเรียกร้องได้ไหม หลังจากนี้เอ็มก็อาจจะมีการมาแบบรีวิวของกินหรืออะไรก็ได้ต่างๆนานาที่เอ็มอยากจะรีวิวนะคะ ซึ่งมีหลายคนถามมา ซึ่งประเด็นที่ถามมาคือถามมาว่าทำไมกำไรเอ็มเยอะจัง คือไม่ต้องโฟกัสกำไรได้ไหมคะ โฟกัสของกินค่ะทุกคน วันนี้เอ็มมาในธีมชุดสีเหลืองและทดา แมว และก็อุ้งเท้าแมวนะคะ ธีมสีเหลืองเนี้ยเอ็มตั้งใจมากเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่เอ็มจะมารีวิวนั่นก็คือ Tom and Jerry ชีสเค้กนั่นเอง <laughs> รอคอยชีสเค้กอันนี้มันนานมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเอมปลาบปลื้มของหวานและเอมก็ปลาบปลื้มชีสเค้กมากเลยนะคะ ซึ่งชีสเค้กในวันนี้นะคะ เอมสั่งมาจากร้าน The Cheese and the Cake นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเอมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็น ไอ จี เนาะ สามารถติดต่อแล้วก็สั่งได้เลยนะคะ เอมยังไม่ได้กินเลยนะทุกคน จะมากินพร้อมกับทุกคนนี่แหละ เย้ เริ่มแรกเลยนะ คือร้านของพี่เขาอะค่ะ ก็คือเขาจะส่งเส้นเพชรเกษมเนี่ย ส่งฟรีด้วยนะ ส่งเส้นเพชรเกษมในวันศุกร์นะคะ วันพุธเนี่ยน่าจะศิริราช ไม่แน่ใจ ลองไปถามเขาดูแล้วกันเนาะ ลืมไปแล้ว คือตอนแรกจำได้แต่ตอนอัดคลิปเราก็ลืมไปเลยนะคะ เริ่มเลยละกัน เนื่องจากวันนี้เอ็มไปทำงานนะคะ เอ็มก็เลยให้เขาไปส่งที่ทำงานของเอ็มนะคะ ซึ่งเขาก็มาตรงเวลาแล้วก็มาเร็วมากๆเลยนะ แล้วก็หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ คุณหมอเอมน่ารักไหมล่ะ เอาล่ะ เราจะมา unbox กันนะคะ ชีสเค้กที่เอ็มสั่งนะคะ เอ็มสั่งไปทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ ในราคาชิ้นละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ขออนุญาตเปิด อืม น่ารักจังเลย อ่า นี่ ก่อนอื่นนะคะ ให้ดูฝากล่องก่อน มีความใส่ใจ น่ารัก ยิ่งอยากกินเข้าไปใหญ่เลย ว้าย <laughs> โอเคค่ะ งั้นเรามาดูชีสเค้กกันเลยดีกว่า ทาดา ชีสเค้กของน้องเอม น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นอ ดูจีดูจีน่ากินจังเลย คือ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 อธิบายก่อนนะคะว่าคลิปนี้เอมอัดบนเตียง แต่ว่าเอมมีโต๊ะ มาลองแล้วนะ เอมไม่ได้กินบนเตียงนะ เอมขึ้นมาบนเตียงเพราะว่าต้องการจะอัดคลิปให้ทุกคนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มี ตรงไหนที่อัดได้เลย ซึ่งห้องที่เคยอัดไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานคือแอร์พังก็เลย <laughs> อัดไม่ได้นะคะ ไม่รอช้าวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรให้ดู แต่จะมากินให้ดู ใครที่บอกว่าเอมผอมไปไม่ต้องบอกว่าเอมผอมไปนะคะ วันนี้เอมจะกินชีสเค้กแล้วนะคะ ในยุค ของสถานการณ์โควิดเราก็จะต้องมี ช้อนประจำตัวนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มยังไงดีอ่ะ เรามาดู เอาจริงๆ เอ็ม เอ็มพูดก่อนเลยแล้วก็ว่าจริงๆอะเอ็มเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกิน white chocolate นะคะ แต่ว่าชีสเค้กอันนี้มันต้องใช้ white chocolate ทำ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันสดๆเลยดีกว่าว่า ชีสเค้กประเภทนี้จะทำให้เอ็มชอบ white chocolate ได้หรือเปล่านะคะ ณ ตอนนี้เราได้นำน้องชีสออกมาอันหนึ่งและเราจะมาตัดดูกันเลยดีกว่านะ ว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ามันน่าจะ <laughs> เอาล่ะ ในที่สุดช้อนก็ไม่สามารถทำอะไรชีสเค้กของเราได้นะคะ ยังก็เลยต้องไม่เอามีด มาตัดนะ จริงๆเนื้อเขาแน่นมากเลยแหละ มันก็เลยแข็งเนาะ แล้วก็ได้แผล โอเค เนื้อข้างในเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มันจะมีชั้นที่เป็นเหมือนเป็นแบบชีสเค้กเป็น crumble อะไรอย่างนี้อยู่เนาะ อันนี้คือเนื้อที่ตัดออกมาแล้วนะ น่ารักก็คือแบบเนื้อเขาแน่นมากๆ แล้วคือมันเป็น layer อะทุกคน คือปกติ <laughs> เวลาเราทำเค้กอะนะมันก็จะไม่ค่อยเป็น layer เท่าไหร่ จริงๆเคยคิดว่าจะทำไอ้ไอ้ตัวนี้ด้วยแหละ แต่ว่า เออ ซื้อกินเถอะเนาะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า เมื่อเราเห็นเนื้อข้างในมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย รสชาติของเขานะจะเป็นยังไงกันบ้างนะ จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะบอกก็คือมุมกล้องมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายคนเดียวกล้องตัวเดียว แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> มุมกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่กับไม่ว่าอะไรกันเนาะ เราเหมือนเป็นเจอรี่ที่กระโดดลงไปในชีสเค้กเลยอะ มา อืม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  อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ น้ำตาจะไหลเคยกินอะไรที่มันอร่อยจนน้ำตาจะไหลปะคือไม่ได้เวอร์เว้ยคือแบบ อย่างที่เอ็มบอกไปว่า เอ็มเป็นคนที่ชอบชีสเค้กมากๆ เคยเห็นชีสเค้กปลอมไหม <laughs> มันจะไม่อร่อยอ่ะ พูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ แต่อันเนี้ย คือแบบ โหไม่ คืออยากจะให้ดูว่าเขาเคลือบแบบไอ้นี่ขนาดไหนอ่ะ เห็นไหมอ่ะ คือเนื้อเขาแน่นมากจริงๆทุกคน บอกเลยว่าชิ้นละแปดสิบเก้าบาทคือคุ้มมากๆอ่ะ คุ้มแบบคุ้มจริงๆอ่ะ ไม่ได้เวอร์นะคะ ไม่ได้เวอร์จริงๆ คืออยากจะตัดอีกไง แต่แบบก็ <laughs> เมื่อกี้โดนมีดบาดไปแล้ว ก็เลยแบบ อุ๊ย ทำไว้ช็อกพัง เอา โถเอ้ย เป็นคนที่กินแบบแบบไม่มีศิลปะเลยให้ตายเถอะ จริงๆไวท์ช็อกเดียวๆ คือจริงๆอะเพราะอะไรรู้ป่ะทำไมถึงไม่ชอบ white choc เพราะว่า white choc ปกติมันจะหวานกว่า dark choc คือเป็นคนชอบกินของหวานค่ะ แต่ว่าไม่ชอบกินอะไรที่มันหวานมาก ก็เลยไม่ชอบกิน white choc แต่อันเนี้ย คือ กินแล้วไม่รู้เลยว่าเป็น white choc อะ คือมันละมุนแบบ คือต้องบอกจริงว่ามันไม่หวานอะใครที่แบบ ไม่ชอบอะไรหวานๆอะกินได้เลยอะจริงๆ แนะนำเลยอะสั่งเหอะ <laughs> ขึ้นไอจีไปให้เรานะ โอเคไหมสั่งเหอะ โอเคปะ มันดีอะ สีเสื้อเอ็มเหมือนสีตัวนี้เลย เงียม <laughs> โอเคค่ะ จริงๆมันก็คือการมารีวิวกินให้ดู ควรจะตั้งชื่อรายการได้แล้วถูกไหม <laughs> ก็เอาเป็นว่า เอมมากินให้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ใน ไอ จี ที่เอมให้ไปอ่ะ ให้อีกทีก็ได้ จะดึง สั่งได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ พี่เขาน่ารักมากๆจริงๆ คือแบบเอม condition เยอะมาก คือเอมอะทำงานใช่ไหม และเอมก็จะไม่ได้แตะมือถือเลยในช่วงแปดโมงถึงเที่ยง ก็คือจะได้แตะมือถือช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกพี่ว่า เอ้ย เรารับโทรศัพท์ไม่ได้มาส่งแบบที่บ้านสี่โมงครึ่งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ได้ไหม เพราะเราเลิกงานสี่โมงถูกปะ แต่แบบพี่เขาก็ถาม เออ แบบมาส่งที่ทำงานได้นะ เดี๋ยวฝากรปภไว้ให้ แล้วพี่เขาก็มาส่งไวมากจริงๆ คือแบบ คุ้มทั้ง รสชาติ หน้าตา รูปร่าง แล้วก็คุ้มคุ้มทั้งบริการค่ะ บอกเลยว่า สั่งเถอะนะ ถือว่าอุดหนุนพี่เขาเนาะ อุดหนุนของอร่อยอร่อยดีๆ และราคาถูกแบบนี้นะคะ โอเคไหม เอาเป็นว่าวันนี้เอ็มก็มารีวิวกินให้ดูเรียบร้อยแล้ว พอหมดช่วงโควิดไปเราก็จะได้ไปกินอะไรอร่อยๆนอกบ้านกันสักทีนะ ตอนนี้ก็สั่งอะไรมากินกันที่บ้านก่อนนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าเอ็มจะมากินอะไรให้ดู เย้ จริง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